ในวันนั้นผมรู้สึกกังวลใจอีกครั้งความคิดที่ว่าต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะทำไม่ถูกต้องทำให้ผมรู้สึกกังวล ในช่วงเวลานั้นผมทักทายคุณยายท่านหนึ่งด้วยความประหม่าเป็นครั้งแรกที่ผมต้องช่วยเหลือเธอในการเข้าห้องน้ำแล้วเธอก็พูดกับผมอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบหรอกลองฝึกกับฉันได้นะ เธอกล่าว คำพูดเหล่านั้นทำให้ผมมีความกล้ามากขึ้นแค่ไหน ด้วยคำพูดเพียงคำเดียวทำให้ใจของผมรู้สึกเบาขึ้นในตอนนั้นเองผมตัดสินใจว่า จะพยายามให้เก่งในการเปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมรู้สึกดีใจอย่างแท้จริงที่ได้เลือกทำงานนี้ ผมรู้สึกประทับใจมากที่ได้ตระหนักว่าผู้สูงอายุเป็นคนที่วิเศษมากเพียงใด ด้วยการเอาชนะความกังวล และความกลัวผมสามารถเติบโตต่อไปได้วันนี้เป็นอีกวันที่ดี